สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่เอ่อหลายคนกำลังให้ความสนใจกันมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ Metaverse ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มันคือเหมือนกับพรมแดนดิจิตอลใหม่เลยใช่ไหมคะ เป็นพื้นที่เสมือนจริง สาม มิติ ที่เราจะมีตัวตนดิจิตอลของเราเนี่ยเข้าไปโต้ตอบกันได้
ใช่เลยครับ ในการคุยเจาะลึกวันนี้เนี่ยเราก็จะกลั่นเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ทั้งงานวิจัยบทความรายงานต่างๆ
ค่ะ
เพื่อจะมาดูกันให้ชัด ๆ ว่า เออไอ้เจ้า Metaverse เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีเทคโนโลยีอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วก็เออศักยภาพมันน่าสนใจยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา สังคม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือความท้าทาย พวกประเด็นที่เราต้องระวังกันครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาเฉพาะแก่นๆเลยให้เข้าใจทั้งโอกาสและความเสี่ยงได้แบบเร็วๆ ชัดๆ เนาะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าหัวใจหลักๆของ Metaverse เนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับถ้าเห็นภาพง่ายๆนะครับ มันคือแนวคิดของเอ่อเครือข่ายโลกเสมือนสามมิติครับ ที่มันเชื่อมต่อถึงกันหมด แล้วก็อยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ไม่ใช่แค่แอปเดียวหรือเกมเดียว
ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเหมือนคล้ายๆอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ทุกวันนี้แหละครับ แต่มันอยู่ในรูปแบบสามมิติที่เราเข้าไปอยู่ได้จริงจังกว่า
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีเทคโนโลยีสำคัญสำคัญหนุนหลังอยู่เยอะเลย อย่างพวก เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ที่รวมทั้ง วี อาร์ เอ อาร์ เอ็ม อาร์ เป็นเหมือนหน้าต่างเปิดเข้าไป
ค่ะ นึกภาพออกเลย
แล้วก็มี เอ ไอ ที่ทำให้ทุกอย่างมันดูฉลาด โต้ตอบได้สมจริงขึ้น แล้วก็มีพวก Cloud Computing เครือข่ายเร็วๆ อย่าง ห้าจี หรืออาจจะ หกจี ในอนาคต เป็นโครงสร้างพื้นฐานครับ
โห ฟังดูการเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วถ้าพูดถึงการเอาไปใช้งานจริง ๆ โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่ดูมีศักยภาพมากๆเลย มีอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
โห ด้านการศึกษานี่ศักยภาพน่าทึ่งมากครับ ลองนึกภาพการเรียนรู้ที่ไม่ต้องจำกัดอยู่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมดูนะครับ
ค่ะ
ผู้เรียนจากที่ไหนก็ได้ สามารถเข้าไปอยู่ในห้องแลบเสมือนจริงทำการทดลองที่ปกติอาจจะเอ่ออันตรายหรือว่าแพงมากในโลกจริงได้
อ๋อ อย่างทดลองเคมีหรือฟิสิกส์อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ หรือการจำลองสถานการณ์เหมือนจริงเลย เพื่อฝึกทักษะ เช่น ฝึกภาษา ฝึกผ่าตัดสำหรับนักศึกษาแพทย์อะไรแบบนี้ครับ มันสมจริงมาก
การได้ลงมือทำจริง ๆ ในโลกเสมือนนี่เองนะคะ ที่น่าจะเปลี่ยนวิธีเรียนไปเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจจาก ไอ ที ยู นะครับ เขาเน้นว่า Metaverse เนี่ยควรจะส่งเสริมคุณค่าสำคัญ หก อย่างในการศึกษา
มีอะไรบ้างคะ
ครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเลย คือเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมากขึ้นเอ่อมีการทำงานร่วมกัน collaboration
ค่ะ
ผู้เรียนได้สร้างสรรค์เอง authorship เป็นเจ้าของผลงานเอง ownership ในชุมชนการเรียนรู้ที่มันเชื่อมถึงกัน interconnectivity and community คือมันส่งเสริมความเท่าเทียมการมีส่วนร่วมจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ ที่เน้นเรื่องการให้พลังผู้เรียนจริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องเรียน เรื่องสังคมล่ะคะ การที่เรามีตัวตนเสมือนหรืออวตารที่ปรับแต่งได้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กันไปไหมคะ
อ่ามีความเป็นไปได้สูงครับ อวตารเนี่ยมันอาจจะเปิดทางให้เราแสดงออกหรือเชื่อมต่อกันในรูปแบบที่เอ่อลึกซึ้งขึ้น แปลกใหม่ขึ้นได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันมันก็เปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับ อย่างที่เริ่มเห็นกันบ้างแล้ว คือการตลาดแบบที่ให้เราเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ได้เลย Immersive Marketing
อ๋อ แบบว่าลองสินค้าในโลกเสมือนก่อนซื้อ
ประมาณนั้นเลยครับ ให้ลูกค้าได้สัมผัสหรือทดลองสินค้าบริการในนั้นก่อนตัดสินใจจริง
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่โอกาสนะคะ แต่ว่าเอ่อทุกเทคโนโลยีใหม่มันก็มักจะมีอีกด้านหนึ่งเสมอ ความท้าทายใหญ่ ๆ ของ Metaverse นี่คืออะไรคะ
ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ซับซ้อนมาก น่าจะเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวครับ
ค่ะ อันนี้น่ากังวลจริง
ครับ ลองนึกภาพข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จะถูกเก็บนะครับ ไม่ใช่แค่เราคลิกอะไร แต่รวมถึงข้อมูลชีวมิติ การเคลื่อนไหว การแสดงออกทางสีหน้า แววตา
ๆ โห ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันอาจจะถูกเอาไปใช้ในทางที่เราไม่ต้องการ หรือเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วการควบคุมมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ผู้ใช้จริงๆ
อืม
นี่เลยเป็นเหตุผลที่แนวคิดเรื่อง privacy by design หรือการออกแบบโดยคิดถึงความเป็นส่วนตัวตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยสำคัญมากๆครับ คือต้องฝังการปกป้องข้อมูลเข้าไปในระบบตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ เรื่องข้อมูลส่วนตัวนี่น่ากลัวจริง ๆ นะคะ แล้วนอกจากนี้ล่ะคะ มีความท้าทายด้านอื่นอีกไหม
มีแน่นอนครับ ยังมีเรื่องผลกระทบต่อตัวผู้ใช้โดยตรงเลย ทั้งสุขภาพกายอย่างอาการมึนๆ เวลาใช้ วี อาร์ นานๆ ที่เรียกว่า Cyber Sickness
อ๋อ คล้ายๆ เมารถเมาเรือ
ใช่ครับ แล้วก็สุขภาพจิตจากการกลั่นแกล้งในโลกเสมือน หรือ Cyberbullying ที่อาจจะรุนแรงขึ้นได้อีก
อืม
รวมถึงปัญหาคลาสสิกเลย คือความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงหรือ Digital Divide เพราะอุปกรณ์มันยังแพงอยู่ คนเข้าถึงได้ก็อาจจะจำกัด แล้วก็เอ่อการกำกับดูแล governance ที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะทำยังไง ใครจะดูแลครับ
ยังไม่นับเรื่องซับซ้อนอย่างอัตลักษณ์ส่วนบุคคลอีกนะคะ ว่าตัวตนเสมือนของเรามันจะส่งผลกับตัวตนจริง ๆ ของเรายังไง
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นพวกนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันคิด ช่วยกันแก้จริง ๆ ครับ สรุปง่ายๆก็คือ Metaverse เนี่ยศักยภาพมันมหาศาลจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตเราหลายอย่างเลย ทั้งเรียนทำงานสังคม
ค่ะ
แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยง ความท้าทายใหญ่ ๆ ทั้งเรื่องส่วนตัว จริยธรรม ความเท่าเทียม ที่เราต้องจัดการอย่างจริงจังรอบคอบมากๆครับ
นั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า เราจะช่วยกันสร้าง Metaverse ที่มันสะท้อนคุณค่าดีๆ ที่เราอยากเห็นส่งเสริมประโยชน์จริง ๆ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือไม่ไปซ้ำรอยปัญหาเดิมๆ เรื่องความเป็นส่วนตัว หรือการผูกขาดเหมือนที่เคยเกิดกับอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆ ได้ยังไง
ครับ อันนี้เป็นความท้าทายร่วมกันของทุกคนเลยครับ
ค่ะ นี่คือความท้าทายของพวกเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ